ทำเพิ่มเติมมาช่วงประมาณเดือนกรกฎาคม 2562 เดิมทีวัวก็กินอาหารโน่นนะคะ ที่ ในปล่องปูนซีเมนต์ที่เราวางไว้ คราวนี้ต่อมาก็เรามาทำให้ที่หลบฝนให้กับวัว แล้วก็ที่กินอาหารที่มัน ดูมีความเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเองก็ไม่เคยทำ ปรากฏว่าที่เป็นดินทรายนะคะ พอฝนตกหนักเข้าแล้วก็ดินฝั่งนี้มันจะต่ำซึ่งมันเป็นธรรมชาติของมันก็คือ น้ำของเหลว ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ปรากฏว่าตอนที่หน้าฝนตรงนี้ก็คือแบบ เป็นมหาลึกก็ประมาณ 50 เซนถึง 70 เซนนะคะ ดังนั้นเราเองก็นี่แหละคือการทำงานเดี๋ยวงานมันก็จะสอนเราเอง ดังนั้นเราเองก็พอเข้าสู่หน้าแล้ง ก็ต้อง เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้หมดเพื่อที่จะ ลาดพื้นปูนซีเมนต์ให้นะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาหน้าแล้งแล้ว วัวก็จะได้นอนแบบสบายขึ้นด้วย นะคะเราลองมาดูกันทุกอย่างมันก็ต้องเรียนรู้และมีพัฒนาการไปเรื่อยๆนะคะ อุปสรรค ถ้าเราไม่ล้มเลิกยังไงมันก็ต้องพัฒนาแล้วก็สำเร็จไปจนได้
คิดว่าออกทำไมความสะอาดอะ
กันกำลังเรียนรู้วิธีการนะคะได้รับมอบภารกิจต่อไป ทำได้ไหมครับลูก ได้ไหมครับลูก เราทำก็คือต้องการทำความสะอาดมันนะคะ เพราะว่า ที่เราเชื่อมไว้บางครั้งมันก็อาจจะมี หลุดบ้างอะไรบ้างนะคะ ดังนั้นเราเองก็คือ ต้องเชื่อมให้มันมีความมั่นคงแข็งแรงมากขึ้น จะได้ไม่ได้มีปัญหา นี่เห็นไหมคะก็หลุดแล้วบางครั้ง เราก็ต้องตรวจดูหน่อยซิ เป็นการซ่อมแซม ปรุงเพราะว่าที่เราต้องทำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำงานพวกเหล็กนี้เพิ่มด้วยก็เลยจะทำไป ในคราวเดียวกันจ้างช่างมาคราวเดียวกันนะคะ ส่วนงานเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ไม่ต้องถึงมือช่าง เพราะว่าเรามี ช่างฝีมือจิ๋วของเราอยู่แล้วน้องกันครับโตขึ้นน้องกันอยากเป็นอะไรนะครับลูก
ช่างโรงไฟฟ้า
นะคะ โอ้โห พลังเยอะจริงๆเลย สาวน้อยตัวผอมของเราเนี่ย ระวังมันกระเด็นเข้าตานะคะลูก
ดูหานิดนึง
ดูห่างสักนิดนึงใช่ไหมคะ ไหนหันหน้ามาหน่อยสิคะ นี่ ตอนนี้กำลังขุดร่องน้ำนะคะ ให้มันตรงกับ ขอบหลังคากันสาดของเรา นี่นะคะเขาบอกแล้วว่าโง่ต้องมาก่อนฉลาดนะคะเมื่อก่อนตอนนี้มันเดือนเมษายนเดี๋ยวประมาณสักปลายพฤษภาหรือต้นมิถุนามันจะเข้าสู่หน้าฝนเราจึงต้องทำให้เรียบร้อย ก่อนที่ฝนจะมานะคะนี่นะคะภารกิจวันนี้นะคะก็คือในการเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะก่ออิฐ พรุ่งนี้ก็คือรถปูนจะลงมาลงปูนให้นะคะ งานนี้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ2 วันครึ่งนะคะกว่าจะสำเร็จด้วยแรงงานประมาณ4 คน ลองดูซิว่าในกรณีที่เรามีทรัพยากร บุคคลอยู่แล้ว เราจะเสียค่าใช้จ่ายเรื่องแรงงานบุคคลภายนอกแล้วก็ วัสดุกันเท่าไหร่นะคะค่อยๆทำ เราไม่ได้มีทุนหนายังไงนะคะทำทีละนิดทีละหน่อยแต่งเติมกันไปเติมฟาร์มของเราให้สมบูรณ์ขึ้นนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ ตอนนี้หน้างานพร้อมแล้วที่จะ จะเห็นรถมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเชื่อมเพื่อที่จะทำ ที่กินอาหารให้วัวนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะเอามาประกอบ ประมาณนี้ ตอนนี้อยู่ในกระบวนการของการพ่นสีเพื่อ เก็บงานนะคะคิดว่าวันนี้ การทำงานจะเสร็จสิ้นนะคะแล้วเรียบร้อยแล้วเรามาดูว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ และแล้วการปรับปรุงพื้นที่คอกวัวของเรา เพียงบางส่วนนั้นก็เสร็จแล้วเรามาดูนะคะว่าเราทำอะไรเพิ่มเติมไปบ้างหนึ่งละแน่นอนก็คือมีเรื่องของ ลาดพื้นที่กินอาหารของวัวนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้พอเข้าหน้าฝนมันก็จะชื้นแฉะวัวของเราก็จะกลายเป็นวัวเตี้ยนะคะสองก็คือมีการขุด ทางระบายน้ำนะคะสามก็คือไอเนี้ยเดิมทีน่ะมีอยู่แล้วแต่เปลี่ยนเป็นว่าเราทาสีพ่นสีใหม่ ให้มันเพื่อความ สวยงามและคงทนแข็งแรงนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือว่าเป็นพื้นที่ ขนาด ความยาว 15 เมตรนะคะนี่ตั้งแต่เริ่มจนจบ 15 เมตร แล้วก็ส่วนพื้นปูนที่ ทำเป็นที่ยืนของวัวเนี้ยก็คือขนาดพื้นที่ 15 คูณความยาว 15 นะคะ คูณ 4 เมตร แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือนี่เป็นฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เราทำใหม่เลยนะคะ ทั้งฝั่งก็คือมีในเรื่องของ ทำที่กินอาหาร แต่ว่าตอนนี้วันนี้เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อนที่จะเอาวัวเข้านะคะ ก็ความยาวก็ 15 เมตรเหมือนกันนะคะพอทำมาเสร็จแล้วก็คือทั้งสองฝั่งเนี่ยก็คือหันหน้าชนกันเพื่อที่จะ กินอาหารแบบนี้นะคะ แต่ฝั่งโน้นขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ ก็วัวก็จะหันหน้าชนกัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาลองดูว่าท้ายที่สุดในการปรับปรุงพื้นที่ส่วนนี้ นะคะ เราใช้ งบประมาณ เป็นจำนวน เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าใช้จ่ายกัน ระยะเวลาในการทำนะคะ ทั้งหมดก็คือเริ่มตั้งแต่การเตรียมพื้นที่เพื่อที่จะ ก่ออิฐแล้วก็ก่อนที่จะเอาปูนมาเทลงจนสิ้นสุดเมื่อวานกระบวนการพ่นสีขั้นสุดท้ายเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดคือ 5 วันเต็มๆนะคะ เริ่มเอาวัวมาใส่ละประมาณสักเกือบเดือน เราตั้งใจจะใส่ล็อกละ 2 ตัว ตรงนี้ก็มีทั้งหมด 5 ล็อกก็จะได้ 10 ตัว ตอนนี้มีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ยังได้ไม่ครบ วัวตรงนี้ก็ตั้งใจที่จะเป็นวัวขุนนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ ก็เป็นวัวที่อยู่ในคอก ก็เป็น ประมาณอารมณ์วัว ตัวเมียเพื่อเตรียม ก่อนท้อง หรือว่าท้องอ่อนนะคะ มันก็ทำให้ได้ทั้งสองฝั่ง
ค่าเหล็ก 7,800 บาท ค่าดัดเหล็ก 1,800 บาท ค่าปูนสำเร็จ 3 คิว 5,400 บาท ค่ารถไถ 1,000 บาท ค่าปูน อิฐทราย และวัสดุเตรียมลาดพื้น 7,000 บาท ค่าแรงช่าง 3 คนเป็นเวลา 5 วัน 5,000 บาท อื่นๆ 2,000 บาท รวมทั้งหมดใช้งบประมาณทั้งสิ้น 30,000 บาท บุคลากร 4 คนและใช้เวลา 5 วันค่ะ
นี่คือบรรยากาศของสองฝั่งนะคะ ตรงกลางก็กินอาหารร่วมกัน